ลุกขึ้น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 จุ่มน้ำกินหรือเปล่า หันหลังมานะโอเคพร้อมนะ อ้าวเคาะหน่อยนะ
ขอปั๊มหน่อยค่ะ
เออดีแล้วอ้าวลองเดินดูที่พี่ เดิน ก้าวยาวเลยยกแขนขึ้นเลยสองข้าง ดี เออเดินตรงแล้วนะ เดินตรงแนวแล้วมาเดินไวเลย นี่เดินไวเลย ปกติแล้วนะไม่มีอะไรแล้วนะ เออ ดีแล้วหายใจโล่งไหม ไม่มีอะไรแล้ว โล่งแล้ว อืม ตึงไม่เป็นไร มาเคาะให้ไหม ไม่มีอะไรแล้วนะ อ้าวเดินดู เนี่ยร่างกายเราก็ปกติแล้วไม่เป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกแล้ว เดินสบายหรือแล้วเนี่ยเดินตรงแนวแล้ว เออ สบายแล้ว
เดินให้กระฉับกระเฉงหน่อย
ไปบอกเขาเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกเขาไม่เชื่อหรอกใช่ไหม เนี่ยปกติ ดีแล้ว อ้าวดีแล้วนะ ไปทำอะไร ทำอะไร <laughs> มันเป็นยังไง ตึงก็ไม่เป็นไรนี่ ตึงไม่เป็นไรออกกำลังกาย เข้าใจไหม ออกกำลังกายมั้งเปล่า ดีแล้วไม่มีอะไรหรอก ตึง นะ
โอเคค่ะ
ไม่เป็นไร
เออสวนพ่อสี
เดินไม่ได้เนี่ยจะเป็นไรเข้าใจไหม
เขียวเหลืองใช่ไหมคะ เลี้ยวขวามาเลยรถเปิดประตูบ้านอยู่ร้านมีสองคัน
<laughs> เออ จำวันที่มาวันแรกไหมล่ะ เราเดินไม่ได้เลยเข้าใจไหม เข้าใจไหม
เมื่อกี้เห็นผ่านไปแล้วนี่ เห็นผ่านไปแล้วนี่
แต่มันอัมพฤกษ์ครึ่งซีกอ่ะเดินมันกระแปกกระเพกกระแป๊กกระแป๊กไปดิเข้าใจไหม
ใช่เลี้ยวตรงมาเลยตรงมาเลยเห็นรถเปิดประตูบ้านอยู่ไหมคะ
ตอนนี้มันไม่กระแพกกระแพกแล้วเข้าใจไหม
เห็นประตูบ้านเปิดไหมคะสองเห็นรถจอดอยู่ในบ้านอยู่นั่นแหละเข้ามาเลยค่ะนมัสการ
อ้าวโชคดีนะ มาผมน้ำมนต์ให้ เอ้ารวยๆหายหายป่วยไวๆโชคดีนะ ใส่มานะมา เออเอาหันหลังไปสัมภาษณ์หน่อย โล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยวันเนี้ย ฮะ ศูนย์ถึงร้อยโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
หกสิบเปอร์เซ็นต์
เออดีแล้ว เอ้าไปขอ